จิตรกรใช้อารมณ์ผสมศิลป์
หืม
ศิลปินใช้อารมณ์ผสมเสียง
หืม
นักร้องใช้อารมณ์ผสมสำเนียง
อืม
เรื่องบนเตียง ใช้อารมณ์ผสมพันธุ์
เฮ้ย ถ้าบ่มีอารมณ์เด้
เฮ้มันสิเป็นอย่างนี้ครับผมมีอารมณ์นะ นี่ วีวันเฮิร์บผลิตภัณฑ์ท่านชายของบุญมาพันดวง 0856471234 ส่งฮอดบ้าน มือแรงเขาโอเคบอมือแรงมือแรง เนาะผสมพันธุ์เพิ่มประชากรเนาะ
อีหลีบ่
เพิ่มประชากรดิ
แม่นบ่
มือแรงมือแรงมือแรง นี่
อย่าตัวเด้อ
มีตัวซอยมีตัวซอย
เพิ่มประชากรเนาะ เพิ่มประชากรเสร็จแล้วพาข่อยไปธุระในเด้อมื้ออื่นเด้อ
ไปใส่เอีกประชากรนี่ไงว่าเพิ่มประชากรนี่สิไปส่วนเป็นนั่นนี่อยู่ไปใส่
ก็ไปธุระ
ไปธุระ
เออ
มีแต่ธุระมีแต่ธุระเบิดปีนั่นแหละเจ้านะ
เอาก็ธุระก็ถ้าอยากรู้นำถอก็พาไปแหน่ก็ไปธุระ
ไปธุระธุระมีธุระดอกรถมันเสียกันยังว่ารถเฮามีปัญหารถมันเสียไปบ่ได้ดอก
คิดเสียอีหยังสอบมา8 ปีแล้วยังบ่ดีอีกอยู่บ่
อุ้ยกับรถเก่าเนาะมันก็ธรรมดาละรถเสียไปบ่ได้ดอก
เออพาไปแหน่บ่ยากมื้ออื่นข่อยจัดการเอง
บ่ยากจังได๋เจ้าสิไปซ่อมบ่
บ่ยากมื้ออื่น
มีเงินซ่อมซั่นติ
รถมันเสียแม่นบ่
เออ
ก็เอารถดีค่ะเดมาใส่
โอ้ ว้าย
เอ้า
รถดีใส่
อืม
เว้าเนาะบ้าเลยเจ้าก็เด้รถดีใส่วะนี่ มีแต่ผีบ้าเท่านั้นเหรอ
เอ้า ก็รถดีเนาะ รถดีรถมันเสียก็เอารถดีมาใส่อุ้ยก็เป็นปึก ก็ยังว่ารถดีรถดี เอาไปใส่รถห้างมันก็เป็นรถดีก็มันคือบ่ได้